แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู นะครับ ตัวสกุลเงิน จี ยู เรายังมองเป็นแนวโน้มของ trend sideway อยู่นะครับ ยังเป็นกรอบ sideway อยู่ ดังนั้นเรายังให้ความสำคัญกับการเล่นในตลาด sideway คือ buy low sell high sell ที่แนวต้านแล้วก็ buy ที่แนวรับอยู่นะครับ ทีนี้ตลาดนั้นเราให้ความสำคัญกับโซนแนวรับนะครับ อยู่แถวๆราคา หนึ่งจุดสองเจ็ดห้าสาม กับ หนึ่งจุดสองเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ รอสัญญาณให้มา test ทดสอบที่โซนแนวรับอ๋อโซนแนวต้านนะครับ รอสัญญาณมาทดสอบที่โซนแนวต้าน และรอสัญญาณ พี เอ Sell นะครับ ที่ Time Frame แท่งเทียน เอช หนึ่ง แท่งเทียน เอช หนึ่ง นะครับ มีสัญญาณ พี เอ Sell เราจะคำสั่ง sell ลงมานะครับ แล้วมาเก็บกำไรนะครับ ที่โซนแนวรับ swing low ราคา หนึ่งจุดสองหกเจ็ดสี่หก การวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ เราจะวางคำสั่ง ตัวของ sell limit ที่โซนแนวรับราคา หนึ่งจุดสองเจ็ดหกหนึ่งเก้า นะครับ Stop Loss เราจะอยู่ที่โซนแนวรับ Swing High ราคา หนึ่งจุดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งหก ที พี เราจะอยู่ที่โซนแนวรับ Swing Low หนึ่งจุดสองหกเจ็ดสี่ห้า นะครับ นี่เป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว จี ยู นะครับ